นี้เป็นของท่านวันนี้รับรองว่า
If you have the right
ท่านจะไม่ผิดพลาด ผมก็เตือนตัวเอง
motivation is like
ผมไม่อยากพลาด
kind of
เวลาแห่งการเสด็จมาของพระเยซูก็ใกล้เหลือเกินแล้วใช่ไหมพี่น้องแต่ว่าวันคืนผ่านไป
Going
เราต้องไม่แผ่ว วันคืนผ่านไปสภาพแวดล้อมจูงใจเราให้เลิกรับใช้พระเจ้าความรู้สึกเราผันแปรไปในทางลบพี่น้องครับ
situation will not
เราจะขาดรางวัล เราจะไม่มีบำเหน็จรางวัลจากพระเจ้า พระคัมภีร์บอกว่าที่เหลืออยู่ของเราในชีวิตคริสเตียนนี้ มีไว้ไปรับรางวัล
The rest of our life here
วันนี้พี่น้องรอด
receive
แต่ท่านต้องทำคะแนนเพื่อที่จะไปรับรางวัล
rewards of
เอาไหมครับและรางวัลนั้นอยู่ที่พระที่นั่งของพระเจ้า
We work
และพระคัมภีร์บอกกับเราทั้งหลายว่าเราจำเป็นที่จะต้องเห็น
called us to receive.
ภาพทั้งหมดอย่างชัดเจนซะก่อน เราจึงจะทำได้
We need to have
อาเมนไหม
right.
ไม่ใช่วันดีคืนดีเราจะแผ่วขึ้นมาเฉยๆวันดีคืนดีซาตานก็เด็ดหัวเราเฉยๆวันดีคืนดีชีวิตของเราก็กลายเป็นคนที่อ่อนปวกเปียกขึ้นมาเฉยๆไม่ได้อีกแล้วเพราะพระเยซูชนะแล้วอาเมนไหมครับ พระเยซูชนะแล้ว
He can because
ไม่ได้ เราต้องเดินต่อไป
Jesus has conquered.
ดังนั้นขอให้เราเพิ่มคุณค่าแห่งการเสียสละรับใช้พระเจ้าตามแบบอย่างพระเยซู ขอเรายืนขึ้นครับ
As
ให้เรายืนขึ้นด้วย
serving
รับใช้พระเจ้าตามแบบอย่างพระเยซู
example of Jesus Christ.
วันนี้ถ้าแรงจูงใจของเราหมด
If our
บอกกับพระเจ้าพระองค์เจ้าข้า
motivation
ช่วยเราด้วย
just tell God,
เมตตาเราด้วยโปรดเถิดพระเจ้าข้าให้เราเปลี่ยนแปลงใหม่
oh, have mercy on us, oh Lord,
ให้พี่น้องเปล่งเสียงอธิษฐานพระเจ้าฮาเลลูยา
change us. Let us pray.
โอ้ฮาเลลูยาชันตาราบาคาราเดียทารามาชันตาราเดบีฮาเลลูยาคอเรียมารายาชาราบาลเกรียฮาเลลูยาพระเจ้าพระบิดาขอพระองค์สอนเราทั้งหลายพระองค์เจ้าข้าให้ชีวิตคริสเตียนของเรามีคุณค่าเพราะเราจะไปอยู่ต่อหน้าพระพักตร์พระเจ้าและวันที่เราไปอยู่ต่อพระพักตร์ของพระองค์เราทั้งหลายจะไปรับรางวัลขอพระเจ้าช่วยเราไม่ว่าเราจะกระทำการใดขอให้เป็นผลมาจากคุณงามความดีของพระเจ้าแต่เพียงผู้เดียวไม่ใช่คุณงามความดีของเราไม่ใช่เพราะว่าเราทั้งหลายเก่งไม่ใช่เพราะว่าเราสามารถไม่ใช่เพราะว่าเราเป็นคนที่มีความรู้อะไรแต่พระองค์เจ้าข้าข้าพระองค์ทั้งหลายขอจำนนและพึ่งพระเจ้าเพราะความรักอันประเสริฐของพระองค์นั่นเองเป็นเหตุที่ข้าพระองค์หลายยืนอยู่ที่นี่ได้ยืนอยู่ในโลกใบนี้ได้รับใช้พระองค์ได้ใช้ชีวิตอยู่บนความช่วยเหลือของพระองค์ได้ในทุกด้านพระเจ้าเราขอบพระคุณพระเจ้า ขอบพระคุณพระเจ้า โปรดเมตตาเราด้วย เหมือนที่เพลงที่เราร้องในเช้าวันนี้ให้เราบากบั่นไป จนกระทั่งไปอยู่ต่อพระพักตร์พระองค์ฮาเลลูยาเราจะได้เห็นพระพักตร์ของพระองค์ชัดเจนในวันนั้นพระองค์เจ้าค่ะเป็นสิ่งที่เราปรารถนายิ่งสำหรับชีวิตขอขอบพระคุณพระเจ้า พระเยซูคริสต์เจ้าขออวยพรพี่น้องของข้าพระองค์วันนี้พระองค์เจ้าค่ะ ท่านหนึ่งท่านใดที่อ่อนล้าอ่อนแรงขาดกำลังพระเจ้าช่วยเขาเพิ่มแรงให้เขาเสริมแรงให้เขาประทานกำลังใหม่ให้กับเขาให้ความรอดแก่เขาพระองค์เจ้าค่ะถ้าเขายังไม่ได้เชื่อในพระเยซูขอความเมตตาของพระเจ้าจะไม่หยุดไปจากเขาจนกว่าเขาจะมาติดตามพระองค์พระเจ้าผู้ทรงเที่ยงแท้แต่องค์เดียวฮาเลลูยาขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ ขอพระองค์ทรงได้รับเกียรติทั้งสิ้น ขอโมทนาขอบพระคุณพระเจ้า และพระองค์เจ้าข้าปกป้องเรา ให้พ้นจากมารร้าย ปกป้องเราให้เราไปดีมาดีและมีชีวิตยืนนานที่แผ่นดินโลกปกป้องเราพระองค์เจ้าข้าให้เราได้ถวายเกียรติแด่พระองค์ยิ่งยิ่งขึ้นไป เพื่อแผ่นดินของพระองค์ จะได้มาตั้งอยู่ในโลกใบนี้ผ่านชีวิตของพวกเราทุกคน จึงโมทนาและขอบพระคุณพระเจ้า ทูลอธิษฐานในนามอันศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระเยซูคริสต์ อาเมน สรรเสริญพระเจ้าผู้ อำนวยผล สรรเสริญพระเจ้าเราพระชกร สรรเสริญองค์พระบิดาพระบุตร สรรเสริญพระวิญญาณบริสุทธิ์ อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับการประชุมของเราเสร็จสิ้นลงเพียงเท่านี้ครับ ทักทายกันนะครับและรับประทานอาหารด้วยกันกับเรา สวัสดีครับ